สวัสดีครับวันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอ ส้มตำปูไข่ดอง เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำส้มตำ ปูไข่ดองนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีปูไข่ดองนะครับ ปูอัดฮ็อทดอก ผักชีฝรั่ง พริกนะครับ พริกสดและพริกแห้ง แล้วก็มะเขือส้มนะครับแล้วก็มะเขือม่วง แล้วก็จะมี มะเขือเทศนะครับ นี่ก็มะกอก แล้วก็มีมะละกอกับแครอท แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลาแล้วก็ น้ำปลาร้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากระเทียมนะครับเมื่อกี้ในวัตถุดิบเราลืม แนะนำไปนะครับ กระเทียม แล้วก็พริกนะครับทั้งพริกแห้งและพริกสดใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยมะละกอเล็กน้อย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการตำนะครับ ตำให้พริกกับ กระเทียม ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ ใส่มะเขือนะครับมะเขือส้ม มะเขือส้มใส่ลงไป แล้วก็มะกอกนะครับ มะกอกใส่ไปทั้งลูกเลย แล้วก็ มะเขือเทศนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนู หลักนะครับของคนไทยนะครับส้มตำ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่มะเขือม่วงด้วยนะครับ เพิ่มรสชาติ เดี๋ยวต่อไปเราก็ จะค่อยๆโขลกนะครับค่อยๆตำ แล้วต่อไปก็จะตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ เพิ่มความนัวนะครับ แล้วต่อไปก็จะตามด้วย น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมนะครับให้เข้ากันนะครับ ต่อไปก็ น้ำปลานิดนึงนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราแนะนำลืมไปนะครับ มะนาวนะครับขาดไม่ได้ นี่นะครับมะนาว เมื่อกี้วัตถุดิบเราลืม เอามาลงแนะนำนะครับ โทษที บีบมะนาวนะครับใส่ลงไปเลยนะครับทั้งเปลือกเลย ใครชอบเปรี้ยวมากก็ ใส่ตามชอบนะครับ นี่เราใส่ไป ลูกหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ ชิมรสชาติดูนะครับ โอเคนะครับ รสชาติได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา มะละกอนะครับกับแครอทที่เรา สับไว้นะครับใส่ลงไปเลย นี่ก็ ไม่ต้องตำแรงมากนะครับเดี๋ยวมะละกอจะเละ ค่อยๆคลุกเคล้าไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่นะครับฮ็อทดอก ปูอัด แล้วก็ผักชีฝรั่งที่เราหั่นไว้นะครับ แล้วก็ตามคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ปูดองนะครับ ปูไข่ดอง ใส่ลงไปเลย นี่เราก็แค่คลุกเคล้าพอนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานนะครับ เมนูนี้ก็เมนูง่ายๆนะครับ อาหารหลักของคนไทย ส้มตำนะครับ ส้มตำปูไข่ดอง ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตำปูไข่ดองนะครับ ส้มตำปูไข่ดอง หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองทำตามได้นะครับ รายละเอียดวัตถุดิบต่างๆ เราจะลงไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของส้มตำปูไข่ดองนะครับ โอเคนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ